สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมากินยำปลากระป๋องเด้อจ้า สาวอีสานกะกำลังสิเฮ็ดยำให้พี่น้องกินจ้า ปลากระป๋องต้านทาน <laughs> ไวรัสโควิดจ้า สาวอีสานกะซื้อปลากระป๋องมาเรียบร้อยแล้ว ตาสามแม่ครัวจ้า พี่น้องเห็นชัดบ่น้อนี่เนาะ แล้วก็เท ป๊อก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  โอ้ สาวอีสานบ้านๆบ่ได้เอาซ้อนมาคนจ้ะ หาซ้อนจักบาทเลยจ้ะ ได้แล้วจ้า ก่อนอื่นเฮากะหั่นตะไคร้ หอมแดง พริกก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อไว้ใส่ปลากระป๋องเฮาจ้ะ ซ้อนออก สาวอีสานคิดอยากยำปลากระป๋อง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกินโดนเติบแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดให้บ่าวสุพรรณกินนำจ้ะ มื้อนี้สาวอีสานเฮ็ดเมนูไว้อีกอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็คือกะหล่ำผัดน้ำปลาจ้า ซอยเป็นกำลังแรงใจให้สาวอีสานบ้านๆนำเด้อจ้า ยังบ่ไปฮอดไสเทื่อ หาก็สิได้ <laughs> ผู้ติดตาม 46 คนนี่ล่ะจ้า ก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ อันนี้บักพริกจ้ะ บักพริกชี้ฟ้า หน่วยแดงๆ ซอยลงไป หั่นเอามือซ้ำซะ มีดน้อยๆก็คมดีขนาดเลยจ้ะ มีดน้อยๆ ควันออก ควัน พี่น้องเห็นชัดบ่น้อนี่เนาะ สาวอีสานกะขอโทษขออภัยเด้อ สิพยายามเฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่าจ้า มือใหม่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า คันอันใดหัวใหญ่ก็ผ่าครึ่งเนาะจ้ะเนาะ หอมแดงเฮาก็ได้ ผ่าครึ่งมันสิได้นี่ มันมีอีกหอมแดงชนิดหนึ่งอะพี่น้องจ๋า หัวขาวๆอะ แสบตาคักแน่เลยจ้ะพี่น้อง ม้อยแต่ปอกนี่แสบตาหินๆเลยจ้ะ น้ำตาไหลโลด แต่อันนี้หอมไทยจ้ะ หอมไทยแท้บ้านเฮานี่ล่ะ มันก็เลยบ่ค่อยฉุนปานใดจ้ะ ใส่ลงไป หอมแดง พริก ตะไคร้ ขาดอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ใบโหระพาบ่มี สาวอีสานก็สิเอาใบหอมเปรย์ใส่เนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่มีเนาะ ใบโหระพาก็หอมดีคือกันจ้า บ่ต้องใส่เบิดจ้ะ ใส่พอจักส่วนหนึ่งก็ได้จ้ะ บีบบักนาว จวดลงไป บ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้ะ อย่ามันเปรี้ยวโพดจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เอาหอมเปรย์ใส่เลย ใส่หอมเปรย์จ้ะ ตบท้าย คันพี่น้องมักนัวก็เอาผงชูรสเติมใส่จักหน่อยก็ได้จ้า ผงชูรส หรือว่าถ้าว่ามันจืด เราก็เอาน้ำปลาก็ได้จะใส่ เหยาะลงไปจักหน่อยหนึ่ง น้ำปลา นี่คนตีให้มันแตก แต่บ่ต้องแตกหลายจ้ะ บ่ต้องละเอียดเกินไปจ้ะ เพราะสิได้มีเนื้อมีตอน คุยกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องจ้า ยำปลากระป๋อง แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า มากินนำกันนะจ้า